สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชานาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ครูชื่อครูแพรวนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบคนค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด สาระที่สาม นาฏศิลป์ ส สามจุดหนึ่ง เข้าใจและแสดงออกทางนาฏศิลป์อย่างสร้างสรรค์ วิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์คุณค่านาฏศิลป์ ถ่ายทอดความรู้สึก ความคิดอย่างอิสระ ชื่นชม และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ป หนึ่งทับหนึ่ง เลียนแบบการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวพื้นฐาน มีเด็กๆคนไหนรู้จักกันไหมเอ่ย การเคลื่อนไหวพื้นฐานมีสี่ลักษณะคือ หนึ่ง การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบธรรมชาติ สอง การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบคน สาม การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์ สี่ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสิ่งของนะคะ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบคน แบ่งออกเป็นสามลักษณะนะคะ หนึ่ง การเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อเลียนแบบกิริยาท่าทาง สอง การเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อเลียนแบบการประกอบอาชีพ สาม การเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อเลียนแบบคนวัยต่างๆค่ะ วันนี้ครูแพรวจะมาสาธิตท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบคน ให้นักเรียนทุกคนลุกขึ้นทำตามไปพร้อมๆกับครูแพรวได้เลยนะคะ ลักษณะแรกนะคะคือการเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อเลียนแบบกิริยาท่าทางค่ะ เช่นการเล่นกีตาร์ มือซ้ายนะคะเล่นกีตาร์ ส่วนมือขวาดีดสายกีตาร์ด้วยนิ้วมือขึ้นลงสลับไปมานะคะ การถูพื้น มือทั้งสองวางลงที่พื้นและเลื่อนมือขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้เลยนะคะ ลักษณะที่สอง การเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อเลียนแบบการประกอบอาชีพ ทหาร มือขวายกมือตั้งฉาก ปลายมืออยู่ระดับหางคิ้วนะคะ นักร้อง มือใดมือหนึ่งยกมือขึ้นมา ทำมือลักษณะจับไมโครโฟนนะคะ จากนั้นร้องเพลงไปมาให้เหมือนคนร้องเพลงเลยค่ะ ลักษณะที่สาม การเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อเลียนแบบคนวัยต่างๆนะคะ วัยเด็ก การคลาน มือทั้งสองวางลงที่พื้น จากนั้นดันตัวเองขึ้นให้เหมือนลักษณะการคลานนะคะ คนสูงวัย มือซ้ายไขว้ไปที่ด้านหลัง มือขวาทำมือลักษณะจับไม้เท้าแล้วย่อตัวลงนะคะนักเรียน กิจกรรมการเรียนรู้ ให้นักเรียนปฏิบัติท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบคนที่นักเรียนชอบคนละสามท่านะคะ จากนั้นให้นักเรียนทุกคนอัดวิดีโอส่งมาในไลน์กรุ๊ป และให้นักเรียนทุกคนพิมพ์ชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ ส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ เย้ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบคน วันนี้นักเรียนสนุกกันไหมคะ ถ้านักเรียนทุกคนสนุก แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย